สวัสดีครับ ผมครูตั้มครับ ที่จุฬาผมจะเป็นอาจารย์อยู่ที่คณะจิตวิทยา ชื่ออาจารย์ชูพงษ์ปัญจมวัฒน์ ท่าย่างสามขุม หรือเราเรียกว่าท่าย่างสามขุมคลุมแดนยักษ์ ท่านี้ถือเป็นท่าแม่ไม้ของมวยไชยานะครับ สายของเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ จากท่าตรงนี้มันจะแตกเป็นท่าต่างๆได้มากมายนะครับ คราวนี้ท่าย่างสามขุมทำอย่างไรนะวิธีการก็คือว่ามันจะมีทั้งการย่างสามขุมเดินไปข้างหน้า และย่างสามขุมถอยไปข้างหลัง ความต่างมีอยู่นิดเดียวนะครับสังเกตนะ เวลาย่างสามขุมก็คือยกมือขึ้นมานะครับ แล้วก็วางออกไปนะยก วาง ยก วาง วิธีการสังเกตก็คือว่ายกขึ้นมาเข่าอยู่ตรงกลางนะครับ เวลาวางลงไปเนี่ยเฉียง45องศาไปนะครับส่งน้ำหนักตัวจากปลายเท้าข้างที่ยืนนะครับ ลงไปที่ปลายเท้าข้างที่วาง 45 องศาแล้วย่อ พอเราย่อปุ๊บน้ำหนักตัวอยู่ตรงกลางเสมอ ขาของเราให้ขนานกัน มือของเราอยู่ท่าครูนะ ยกถ่ายน้ำหนัก วาง ยกถ่ายน้ำหนัก วาง ยกถ่ายน้ำหนัก วาง ตอนนี้เวลาที่ถอยมันจะมีท่าเพิ่มเติมขึ้นมาคือว่ายกพลิกวางนะถ้าถอยจะมีจังหวะพลิกเพิ่มเติมนะครับ ยกพลิก วาง พลิกตัวคือบิดตัวออกไป ยกพลิก วาง จังหวะในการพลิกก็คือว่าจะใช้ขาข้างที่เรายืนนะครับ ยกส้นเท้าขึ้นมาแล้วพลิกออกไปแล้วก็วาง ยก พลิก วาง ยก พลิก วาง ให้สังเกตว่าเวลาเราย่าง ขาของเราจะย่อเสมอ ถ้าเผื่อมันก็ตามเนี่ยเรายืนขาตึง เราจะไม่สามารถที่จะย่างสามขุมได้เลยนะครับดูนะที่ผิดก็คือว่ามักจะยืนอย่างนี้นะครับ ยก วาง ยก วาง อันนี้ผิด เพราะหนึ่งยืนขาตึงไม่มีการถ่ายน้ำหนัก แล้วเวลาที่เราวางลงไปปุ๊บเราทิ้งน้ำหนักตัวเต็มที่ผิดครับ นะใช้วิธีการยก วาง ค่อยๆเคลื่อนเท้าแล้วก็วางมือของเราปิดไว้ นะครับ เวลาถอยยก พลิกมือเปลี่ยนแล้วก็วาง ยกพลิกวาง ยกพลิกวางและแขนเราปิดไว้เสมอเห็นไหมครับกันไว้กันไว้ ยก วาง นี่คือวิธีการในการฝึกคราวนี้ลองดูท่าปิดจังหวะนะครับ เชิญพี่แบ๊ก ย่างสามขุมนะ ไป5กลับ5พร้อม เริ่ม
หนึ่ง
1 2
สอง สาม สี่ ห้า
กลับมา ยกพลิกวาง 1
หนึ่ง สอง
ยกพลิกวาง
สาม
3ยกพลิกวาง
สี่
ยกพลิกวาง
ห้า
โอเค เราเรียกว่าท่าย่างสามขุมคลุมแดนยักษ์
ย่างสามขุม พร้อม เตรียม ขุมซ้ายทำ เดิน ยก วาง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  ถอย ยก วาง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  เข้าที่
การฝึกท่าเคลื่อนที่ท่านี้ก็คือการฝึกสืบเท้านะครับและการฝึกถอยก็คือการถด การถดก็คือการดึงขาไปข้างหลังการสืบคือขาไปข้างหน้าสังเกตนะวิธีการในการที่เราจะใช้ท่าเท้าตรงนี้ก็คือว่าเราจะฝึกในการสืบ การสืบคือขาไปข้างหน้าสืบ วิธีการในการสืบนะยกขาหน้าลอยจากพื้นขาหลังของเราเนี่ยนะครับส่งแรงเราเรียกว่ายืมแรงจากแผ่นดิน ส่งไปนะส่งไปนะส่งไปนะยกขาหน้าแล้วก็ส่งไป จังหวะที่เราส่งก็คือว่านะครับเราจะยืมแรงจากแผ่นดินคือส่งตัวเราทั้งตัว เวลาที่เราออกหมัดพร้อมสืบนะครับน้ำหนักหมัดก็คือน้ำหนักตัวของเราที่ส่งมาทั้งตัว ตัวเราหนักเท่าไหร่หมัดของเราจะหนักประมาณเท่านั้น นะครับที่มักจะผิดกันก็คือว่าเราใช้วิธีการในการโดด คือขาหน้าลอยไปดึงขาหลังตามอันนี้ไม่ใช่ท่าสืบนะ เห็นบ่อยๆก็คือว่าเวลาฝึกใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้ นะเหมือนกบเห็นไหมโดดขาหน้าแล้วขาหลังตามอันนี้ผิด วิธีการคือขาหน้าลอยส่งตัวที่ขาหลังผลักไป ส่งไป ส่งไป ให้สังเกตอย่างหนึ่งว่าถ้าเผื่อว่าขาของเราเนี่ยมันขนาน เราจะส่งแรงของเราได้ทั้งตัว มีร้อยส่งได้ร้อย แต่ถ้าเผื่อว่าเรายืนอย่างนี้ โดยมากที่เห็นก็คือว่าขาของเราเนี่ยขาหลังมันจะขวางแล้วเวลาส่ง เราจะไปจังหวะนี้ เห็นไหมมันจะไปแรงแค่ 50% อันนี้ผิด เพี้ยนไปหน่อยหนึ่งเพราะนั้นพลิกขามา สำคัญนะครับส่งแรง ส่งแรงต่อไปการถดนะการถดนะการถดก็คือว่าขาหลังถอยไปดึงขาหน้าตาม ขาหลังถอยไปนะถอยไป ถอยไปพอถอยปุ๊บดึงขาหน้าตามเรียกว่าการถด โดยมากแล้วเนี่ยสืบจะใช้กับก้าว ถดจะใช้กับถอย ขออนุญาตอธิบายพร้อมๆกันเลยนะเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ ถ้าเผื่อว่าครูบอกว่าสืบ แล้วก้าวก็คือขาหลังนะครับก้าวก็คือก้าวสืบ ก้าว สืบ ก้าว สืบก้าว ต่อไปถดถอยเห็นไหมถดใช้กับถอยถด ถอยก็คือขาหน้ามาด้านหลังเห็นไหมครับ ถอยถด ถอยถด ถอย ถด ถอย นี่คือวิธีการในการสังเกตตัวนะครับตอนนี้เรามาดูปิดจังหวะ ถ้าสืบ นะสืบไปข้างหน้า10 ครั้งนะครับ จากนั้นถดมาข้างหลัง10 ครั้ง แล้วค่อยสืบก้าวและถดถอยเดี๋ยวจะบอกสืบ10 ครั้งพร้อมเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ถด ตั้ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปสืบก้าว 5 ครั้ง ตั้ม
1 2 3 4 5
ต่อไปถดถอย5 ครั้งตั้ม
1 2 3 4 5
ตอนนี้ช้าๆนะ5 ครั้งสืบก้าวทำ
1 2 3
ให้สังเกตมือเขานะจะเปลี่ยนตามขาด้วยนะครับ
4 5
ถดถอย5 ครั้งทำ
1 2 3 4 5
เข้าที่ ท่านี้ก็คือท่าสืบก้าวถดถอย
ฝึกการสืบและการถดพร้อม เตรียม ซ้ายทำ ฝึกการสืบพร้อม สืบ
1
สืบ
2
สืบ
3
สืบ
4
สืบ
5
สืบ
6
ฝึกการถดพร้อม ถด
1
ถด
2
ถด
3
ถด
4
ถด
5
ถด
6
เข้าที่ ฝึกการสืบก้าวฝึกการถดถอย ฝึกการสืบก้าวพร้อม เตรียม ซ้ายทำ ฝึกการสืบก้าว ทำ
หนึ่ง หนึ่ง
ทำ
สอง สอง
ทำ
สาม สาม
ฝึกการถดถอยพร้อม ทำ
หนึ่ง หนึ่ง
ทำ
สอง สอง
ทำ
สาม สาม
เข้าที่
ท่าย่างสามขุมดีดแข้ง ท่านี้ก็คือว่าจะมีการรวมการย่างสามขุมและการดีดแข้งไว้ในท่าเดียวกัน วิธีการนะก็คือว่าเราตั้งท่าครูนะครับท่าย่างสามขุมนะถ้าเราย่างสามขุมเฉยๆเราจะยกแล้วก็วางใช่ไหม นะเราก็ยกแล้วก็วางเรียกว่าท่าย่างสามขุม พอที่ย่างสามขุมดีดแข้งก็คือว่าพอเรายกขึ้นไปแล้วเนี่ยเราดีดไปแล้วก็ดึงขามาแล้วก็วางยกดีดดึงวาง ยกดีดดึงวางเห็นไหมครับย่างสามขุมดีดแข้ง นะเป้าหมายก็คือว่ายกขึ้นมาเข่าขึ้นกลางลำตัวนะครับตอนฝึกใหม่ๆเนี่ยจะมีวิธีการในการฝึกอย่างนี้ก็คือว่านะครับให้เอามือของเราเนี่ยวางไปนิดนึงก็ได้นะครับวางเสมอนี่นะครับพอยกเข่าเข่าแตะมือแล้วก็ดีดเห็นไหม ยกเข่าแตะแล้วก็ดีดแล้วก็วาง ไม่งั้นในตอนฝึกแรกๆเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าจะยกยังไงจะดีดแค่ไหน งั้นวิธีการก็คือว่าเริ่มต้นคือว่าเอามือวางล่อไว้นะยกเข่าขึ้นมาสัมผัสตรงนี้นะแล้วก็แดะดึง วางนะครับยกนะแดะดึงวางพอเราได้แล้วเราก็ไม่ต้องมือวางแล้วนะครับยกดีดแดะดึงวาง ยกดีดแดะดึงวาง นะครับนี่คือย่างสามขุมดีดแข้ง ถ้าถอยล่ะนะครับดีดแข้งถอยนะครับเมื่อกี้ย่างสามขุมเราดีด ตีนหลัง นะครับ ตอนนี้เวลาที่เราถอยเราดีดตีนหน้า ดีดดึงพลิกวาง นะครับดีดดึงพลิกวาง ดีดดึงพลิกวางดีดดึงพลิกวางดีดดึงพลิกวางเห็นไหมจะพลิกตัวปั้ง วางแล้วย่อลงไป นะครับเดี๋ยวเราดูปิดจังหวะนะครับว่าย่างสามขุมดีดแข้ง ไปข้างหน้าและถอยเนี่ย เป็นยังไงบ้างพร้อมครับน้องมาร์ค ย่างสามขุมดีดแข้ง5 ครั้งนะ เตรียมตัวไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคคราวนี้ดีดแข้งถอย5 ครั้งไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ดีมากนี่เราเรียกว่าท่าย่างสามขุมดีดแข้งครับ
ย่างสามขุมดีดแข้งพร้อม เตรียม สามขุมทำ เริ่ม
หนึ่ง
ทำ
สอง
ทำ
สาม
ทำ สี่ ถอยพร้อม ถอย
หนึ่ง
ถอย
สอง
ถอย
สาม
ถอย สี่ เข้าที่